รู้ๆครับโย สวัสดีครับ พบกับผมบุญกรบุญกุลเทพบุตรสุดหล่อมาไปพอตะลุงนะครับ อันนี้มาเล่น Arena Breakout นะครับ เป็นซีซั่นหกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดในคลิปนี้ผมถ่ายไว้นานแล้วนะเพิ่งจะเอามาตัดลงนะครับ ซึ่งก็ลืมบอกไปเลยนะครับว่าคอนเซปต์ของคลิปนี้คือจะมาเล่น M สิบสี่ หรือว่า เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะติด scope หรือเปล่านะ ในสไตล์ Modern Warfare ภาคหนึ่งนะครับ Call of Duty Modern Warfare ภาคหนึ่งนะฮะ ในด่านของ All Geared Up นะครับ ที่ไปเชอร์โนบิล นี่ก็คือที่มาของคอนเทนต์ในวันนี้ ซึ่งจะเป็นไงก็ไปดูกันต่อนะครับ ปกติเล่นเกมอื่นนะครับ แต่ว่าก็เพิ่งเพิ่งมาหัดเล่นเกม Arena Breakout ก็เลยอยากจะขอคำแนะนำจากคอมเมนต์ของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เอ๊ะ มามามานะศพแรกของเกม ดูดูดูสิ มีของดีเปล่า ได้ เอ็ม พี ห้า เดิมโรงงานมา ก็ถือว่าโอเค เอาไปต่อยอดได้ มีขึ้น อันนี้โง่ หมายถึงกู กูนี่โง่ ยิงไม่โดน ไม่มี แต่ว่าโดนยิง นี่ นี่ ดำไปดี แขนดำเลยอ่ะ มาให้เพื่อนก่อน อืม แล้วแบบเก็บเสียงซะด้วยนะ ไม่ได้ยิน ผ่าตัดแป๊บ ไม่เห็นตัวหรอก ไม่เห็น แต่ว่า เช็คแป๊บ ไปซะ อืม เป็นอะไรที่แบบ จะเอายังไงต่อดีวะ <laughs> เพื่อนดูให้ด้วยนะเพื่อน ขอหาที่แบบพันยาแป๊บ ตอนนี้ก็ดูท่าทีศัตรูอยู่ แต่ว่าก็ยังไม่เห็นออกมาสักที ไม่รู้ว่ามันอ้อมไปทางไหนหรือเปล่า ก็เลยไม่รอดีกว่า เดี๋ยวเราหาทางลงไปแล้วก็ไปตามที่เราจะไปกันดีกว่านะ เดินมาตอนนี้เราก็อยู่หน้าท่าเรือนะ ตรงแนวหน้าหัวหาด หรือว่าบังเกอร์ หรืออะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรกันนะ ใครรู้ก็เม้นด้วยนะ เป็นความรู้ประกอบในการเล่น แชร์ๆกันนะครับ อันนี้มีศพบอท แสดงว่าต้องมีคนเมี้ยนไปแล้วแน่นอนนะ เมี้ยนนี่รู้เลยนะ คน คนไหน <laughs> อันนี้ อืม มัน มันก็ไม่ค่อยมีราคาหรอก เออ มีเชือกนะ ดูกล่องอาวุธสิ โอ้โห เกลือ เราไปจากที่นี่กันดีกว่า วิ่งมาเจอ Airdrop เห็นเพื่อนรูทอยู่ เราก็อยากรู้อยากเห็นไง กด search ไปดิ เจอแต่ เอ็ม สาม ถึงว่าเพื่อนไม่เอา ไอเราก็นั่งสังเกตการอยู่สักพัก มีบอทยิง แต่ว่ามันไปไหนวะ นี่ไง ไอ้โล้น ตาย ดูมันยิง ยิงแบบ โอ้โห เปิดจุดมาก หน้าหมันไส้สุดๆ และทีนี้แม่งมาเป็นแก๊งเลย ต้องไล่เด็ดทีละตัว ไม่งั้นรำคาญนะ ไม่ใช่อะไรอะ รำคาญ ส่วนตัวล้วนๆ เก่งแต่กับบอทนะ เออ เดี๋ยวเจอคนจริงนี่แบบ แล้วบอทมันก็เดินมายิง มันขึ้นมายิงเรื่อยๆ หายไปตัวหนึ่งแล้ว มันก็มาอีก โหลดรอเลย นี่ไง นี่โลนสามเหรอ โลนสาม ไม่ใช่โลนซ่านะ โลนสาม นี่โลนสี่ โลนห้า โอ้โห มาจากไหนอีก ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ พิเศษกับเพื่อนนะ ใส่ไข่แน่นอน หมดแล้ว หมดแล้วละ เออ ผมก็เลือกที่จะไม่เก็บของนะฮะ แล้วก็มุ่งหน้าต่อไปที่ค่าย อาร์ วี นะครับ ไอตัวนี้ก็เดินผ่านไปเลย ไม่สนใจ ผมเสียวมันจะมีตัวอยู่ข้างบนนะดิ ไม่ใช่อะไรหรอกประเด็น เราอ้อมดีกว่า เราไม่เข้าอะ เราจะไปที่ค่ายเลย ส่องดู มีใครหรือเปล่า มีขึ้นนะ มีขึ้น ตรงป้อม มาแล้ว มันเอาว่ะ มันมาแล้ว มันมาแล้ว บอทหรือเปล่านะ อุ้ย ไม่ไม่ไม่ มันเอา มันเอา ไม่ใช่บอทแล้ว นั่นไงเพื่อนโดนแล้ว เราจะแค่แค้นให้เอง แก้แค้นด้วยการกินน้ำ หนีก่อน บ๊ายบายเพื่อน <laughs> ไม่กล้า ไม่กล้า ปืนเรามันไม่ได้ เอ็ม พี ไฟว์ ก็จะสู้ได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย กลับมาดักก่อนแล้วกัน ตั้งหลักก่อน ตั้งตัว ตั้งตัว วัยรุ่นสร้างตัว ผมก็นั่งดักอยู่ตรงนี้ประมาณนาทีหนึ่งแล้วนะ ก็นั่งดูแมปดูอะไรไป ก็ยังไม่มีเสียงอะไรมาทางเราเลย เพื่อนก็อยู่ใกล้ๆแท้ๆนะ อยู่ใกล้ๆศพเบอร์สอง แต่ว่า
Understood.
ก็ยังไม่มีเสียงการปะทะหรือเสียงเดิน ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันไปไหน ไอ้เราก็กล้าๆกลัวๆไง ยังไม่เป็นไง ยังไม่เซียน เซียน ยังไม่เซียน ยังไม่เซียน ไม่กล้าเล่นนะ คนอื่นนี่คงแบบ แอทแทกเกอร์ ไปแล้ว แต่เราไม่กล้าวะ ตรงนี้มีเสียงบอทร้อง หนึ่ง หนึ่งนัดถ้วนเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวมาฟาร์มต่อที่ชายหาด เผื่อจะมีกุญจงกุญแจมีของดีอะไรงี้ แต่ที่พบก็ตามที่เห็นนะ <laughs> ของขาวทั่วไป เราไปจากที่นี่ดีกว่า ที่นี่น่าจะไม่มีประโยชน์แล้ว เห็นเพื่อนมาซุ่มกันตรงนี้นะ เราก็เลยแบบว่า เออ นอนดักดูสักแป๊บนึงแล้วกัน เผื่อจะมีผู้โชคดี จนได้มาเจอบอทตัวนี้แหละ ไม่แน่ใจว่าบอทหรือเปล่า แต่ก็คงจะเป็นบอทแหละ อันนี้ผมโง่เองนะ มือไม่นิ่งพอ แล้วก็ซุ่มไปสักพัก ไอ้ส่วนไอ้เบอร์สามอ่ะ มันจะวิ่งออกไปแล้ว แล้วก็เราก็ว่าจะตามไป จนมาเจอบอทนี่แหละ แล้วก็ เอ๊ะ สักแวะละกัน เก็บของไปอยู่ดีๆ มีขึ้นนะ เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ เราต้องถอยมาก่อน มองมุมมองไม่ได้วะ นี่ไงเจอตัวแล้วนี่ ต้นไม้บังวะ เอ้ย กว่าจะตายไม่ใช่อะไรนะ <laughs> กูกูยิงโง่เองนี่ยิงไม่นิ่ง ปืนยังดีดเลย นะเพื่อนเราถอนกำลังไปแล้วนะเบอร์สามตอนนี้ เหลือแค่เรา กับ เบอร์สี่เท่านั้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยตรงบ้านพักที่เบอร์สี่อยู่เนี่ยมีเสียงปืน เพื่อนมันต้องยิงใครสักคนแน่นอน แต่ว่าเราจะช่วยดีหรือเปล่า ต้องดูอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน <laughs> ขอเช็คของก่อนขอเซตตัวแป๊บ แต่ว่าเหมือนจะเซตตัวนานไปนิดนึงเพื่อนเบอร์สี่ตุยเย่ไปเรียบร้อยแล้วเราจะอยู่ทำไมล่ะครับเพ่นสิ วิ่ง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 จะถึง หน้าทางออกแล้ว จุดถอนตัว เกมนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก เน้นมายิงบอทเฉยๆ <laughs> มาดูปืนมาเทสปืน สี่หมื่นไม่ค่อยคุ้มหรอกแต่แค่อยากยิงเล่นเฉยๆได้สิบเอ็ดตัวก็ถือว่ายังดีโอเค แต่ว่ามีไอ้นี่ว่ะ มีคนที่เราขว้างระเบิดไปตอนอยู่หน้าค่าย อาร์ วี โอ้โหแสดงว่าไอ้ที่เราแอบแอบอยู่นี่คือเสียเวลาทั้งนั้นเลยนะเรากำจัดคนไปได้นะแต่ว่าไม่ได้ไปกู้ของ คิดว่าเซตน่าจะโอเคอยู่น่าจะถอนได้สักแสน แต่ว่าเราขี้กลัวไงไม่มีประสบการณ์ก็เลยได้มาแค่สี่หมื่น โคตรเสียดาย โดนระเบิดด้วยนั่นตัวนั้นนะ โอเคครับกับการพาไปยิงบอท <laughs> โดยปืนจาก Modern Warfare หนึ่งนะครับก็ถ้ามีข้อติชมยังไงผมก็พร้อมปรับปรุงนะครับคอมเมนต์มาได้เลย ส่วนปืนต่อไปที่เราจะเอามายิงเล่นคือปืนอะไรก็เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะครับ ไว้เจอกันเมื่อชาติต้องการบ๊ายบาย